สวัสดีครับ ผมอดิศรเพียงเกษ ยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมา ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ถ้า ประชาชนผู้รักชาติรักประชาธิปไตย ถ้าว่างนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านทั้งหลาย ไปร่วม ในพิธีฌาปนกิจศพ คุณดาตอปิโดนะครับ คุณดาตอปิโดอยู่ที่วัดเทวสุนทร วัดเทวสุนทรครับ เขตจัเขตบางเขนจตุจักร ก็ไปพบกันนะครับ ไปเที่ยงเที่ยงก็เจอกันได้แล้วครับ ใส่ชุด ใส่ชุดยูนิฟอร์มนะครับ เห็นบอกว่าใส่ชุดยูนิฟอร์ม ชุดยูนิฟอร์มนี้ไม่มีดาวไม่มีเดือนอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นชุด ประจำตัวของคนเสื้อแดงครับใส่เสื้อแดงไปนะครับ ผมเองถ้าไม่ติดขัดอะไรจริงๆก็จะไปร่วม ในพิธีส่งดวงวิญญาณของนักสู้ หญิงแกร่งคุณดาตอร์ปิโดครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ แม้วันนี้ ผมมีอารมณ์ความรู้สึก ที่ได้อ่านข่าวว่า คณะครูหื่นนะครับข่มขืนศิษย์ของตัวเอง เด็กนักเรียนหญิงอยู่ชั้นม สอง ครับ อายุประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี คณะครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหาร ห้าคนนะครับ ครูห้าคน ร่วมกับศิษย์เก่าอีกสองคน ทำการข่มขืนและถ่ายคลิปไว้ เจ้าพนักงานสอบสวนตำรวจ ก็คงจะส่งอัยการ และส่งฟ้องต่อศาลต่อไป เดี๋ยวนี้ได้รับการประกันตัว ผมขอประณาม ครูทั้งห้าคนนะครับ ครูถ้าทำอะไรไม่ดีหรือข่มขืนศิษย์ มันไม่ใช่ครูครับ ในฐานะที่เคยอยู่กระทรวงศึกษาธิการ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาสองปีสองเดือนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับสองปีสองเดือนที่อยู่กระทรวงศึกษา ผมรัก บุคลากรในกระทรวงศึกษารักครูครับ อยากให้ครูเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนที่ตัวเองสอนอยู่นี่ทำการข่มขืน ผมขอให้ลงโทษให้หนักที่สุดนะครับ ลงโทษให้หนักที่สุด ครูอย่างนี้มันไม่ใช่ครูอย่างเด็ดขาดครับท่านผู้ชมครับ ข่มขืนกันอย่างนี้ก็เรียงกระทงกันไปเลยนะครับเรียงกระทงกันไปเลย ไปหลอกลวงศิษย์ไปที่บ้านพักครูอยู่หลังโรงเรียนของตัวเอง หน้าเนื้อใจเสือจริงๆครับจึงขอประนามและให้กำลังใจครูทุกคนที่เป็นคนดีนะครับคนเลวๆอย่างนี้ทำให้คณะครูมีชื่อเสียง ที่ไม่ดีด้วยไม่ได้เหมาเอาครูทั้งหมดนะครับเอาครูห้าคนห้าตัวที่มึงทำกับศิษย์อย่างนี้เนี่ยมึงไม่ใช่ครูอย่างเด็ดขาด ครูเราคือเรือจ้างพานำทางให้ศิษย์ไป สู่แดนศิวิไลถึงจะไกลก็ทนเอา ศิษย์คือผู้โดยสารกายสรานอยู่สำเภา ถึงเรือจะหนักเบาประคองเข้าฝั่งคงคา มารดาให้ชีวิตครูอุทิศให้วิชาชี้ทางส่องปัญญาศิษย์ก้าวหน้าครูภูมิใจ ประทีปทั่วแดนทองครูทั้งผองทั่วแดนไทย หล่อหลอมรวมน้ำใจทำรงไว้วิญญาณครูครับ ขอประนามนะครับขอให้ ทางการบ้านเมืองได้จับและก็ฟ้องร้องบุคลากรดังกล่าว ไล่ออกไปเลยครับเป็นครูเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ครับขอบคุณครับวันนี้ครับสวัสดีครับ